สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับเออบังเอิญ อ่ามาทำธุระที่ลำพูน แล้วผ่านมาเอ่อเส้นเอ่อแยกเหมืองง่าเนาะ ก็ผมอยู่ที่ลำพูนเนี่ยฮะบังเอิญมาเจอบ้านเอ่อเป็นน็อกดาวน์เป็นเอ่อบ้านตู้คอนเทนเนอร์เนาะ อ่าพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมเนาะ เป็นบ้านตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนน เส้นหลักที่จะเข้าเมืองลำพูนเนี่ยฮะเป็นแยกเหมืองง่าเนี่ยฮะ เนี่ยครับทางด้านนี้เลยเนาะยาวมานี่ แล้วก็เข้าลำพูน ส่วน ทางด้านนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นบ้านนะฮะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ก็น่าจะเป็น เป็นบ้านพักหรืออาจจะทำเป็นร้านกาแฟก็ได้บังเอิญมาเจอ อยู่ทางด้านนี้เนี่ยฮะ ก็ให้เพื่อนชมเนี่ยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการ บ้านตู้คอนเทนเนอร์เอาไปไว้ที่สวนหรือต้องการ ทำเป็นร้านค้าหรือร้านอาหารเนี่ยผมคิดว่าเหมาะเลยนะ เพราะว่า ด้วยการที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยปัญหาเรื่องผุ หรือรั่วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างยากถูกไหมฮะ แล้วในส่วนของทางด้านนี้เป็นตู้ของลูกค้าซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นร้านอาหารเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมบอกขนาดตู้ก่อน ตู้ตรงนี้มันขนาดมันยี่ยี่สิบฟุตนะฮะทางด้านนี้ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นสำนักงานเมื่อกี้นี้ผมคุยกับน้องเขาแล้วว่าเออเดี๋ยวขอถ่ายทำนิดนึง เนี่ยแล้วด้านบนเนี่ยจะเป็นระเบียงเห็นไหมฮะ ทางด้านบนเนี่ยเราสามารถเอาเอ่อ โต๊ะ หรือเก้าอี้ไปนั่งด้านบนเนี่ยเพื่อจะชมความสวยงาม อของบรรยากาศเนาะด้านล่าง ส่วนทางด้านนี้อ่าเดี๋ยวเรามาชมด้านในหน่อย อ่าเมื่อกี้นี้ผมบอกน้องกันแล้วว่าขอถ่ายทำนิดนึง อันนี้จะเป็นตู้เอ่อขนาดยี่สิบฟุตนะครับเพื่อนส่วนความสูงเนี่ย สองเมตรหกสิบ อันนี้ดูจากทรงแล้วเนี่ยเขาน่าจะเอาไปทำเป็นร้านอาหารมากกว่า เพราะตรงนี้มันสามารถเปิดได้ด้วยเนี่ยฮะ ด้านนี้เนี่ยนะ นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นประตูเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยเนี่ย สวยเลย แล้วก็ทางภายใน ถามว่า ช่างเขาได้เดินสายไฟไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆถ้าต้องการจะติดแอร์เนี่ยก็สามารถคุยกับช่างได้เลยเพราะว่าเขาจะเดินท่อแอร์ไว้ให้ ส่วนห้องน้ำสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการจะเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปทำเป็นบ้านพักเนี่ย ก็สามารถคุยกับช่างได้เนาะ ก็สามารถทำเป็นห้องน้ำได้ครับเนี่ยฮะ ทางด้านนี้เลย ราคาอ่าทีนี้เรามาดูราคาเนาะ อ่าลักษณะแบบนี้ตู้อ่าลักษณะนี้ยี่สิบฟุตเนี่ยราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ครับ ประมาณนะ สองแสนห้าหมื่น เพราะว่าด้านบนจะมีดาดฟ้าเนี่ยฮะดาดฟ้าด้านบนด้วยเนาะ เนี่ยครับเห็นไหม สวยงามเลย อ่าแล้วก็ถัดมาทางด้านนี้ตู้สีแดงตรงแล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นสำนักงานเนี่ยนะตรงนี้มันจะมีสองตู้อ่าจะมีตู้ ตู้ล่างหนึ่งตู้อันนี้เป็นขนาดยี่สิบฟุตเหมือนกัน ส่วนเบอร์โทรอ่าถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะ ก็มีเบอร์โทรเลยฮะเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์เชียงใหม่ ศูนย์ หก สี่ สาม สี่ หก ศูนย์ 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 ห้าเนี่ยฮะ มีเบอร์โทรแล้วฮะส่วนอีกเบอร์หนึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจก็โทรมาหาน้องญี่ปุ่นได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หก ห้า ศูนย์ สี่เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะเนี่ยครับ ทำอย่างดีเลย แล้วก็พอเราขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอระเบียงด้านนี้เลยฮะ ระเบียงด้านนี้เราก็เอาไว้นั่งชิวๆได้เลยเนาะทางด้านนี้เอาเอาเก้าอี้มาตั้งหรืออาจจะเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้เนี่ยฮะก็เป็นชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นตู้ยี่สิบฟุตเหมือนกันฮะส่วนกระจก ตรงด้านนี้จะเป็นประตูบานสไลด์เนี่ยฮะเห็นไหม อ่าแต่ประตูนี่เราสามารถเลือกได้นะจะเป็นบานสไลด์ก็ได้จะเป็นแบบเออเปิดเป็นแบบโอเพนก็ได้เนี่ยฮะ แล้วก็ด้านหน้าจะมีติดไฟให้สองดวงอ่าดวงที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ดวงที่สองด้านนี้ ขึ้นมาด้านบนเนี่ยยอมรับว่าเย็นฮะเย็นมากเลยครับความสูง ความสูงก็จะเท่ากันสองเมตรหกสิบเนี่ยฮะจากพื้นเนี่ยนะฮะ ขึ้นมานี่สองเมตรหกสิบ ส่วนกระจกด้านนี้อยู่ที่เมตรยี่สิบเนี่ยฮะ กระจกนี่จะเป็นบานสไลด์ด้วยนะเนี่ยครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ช่างก็กำลังทำงานอยู่เนี่ยฮะกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ นี่ก็เป็นตู้จะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตู้มือสองฮะ นี่สวยงามเลยไหม ก็ทำเป็นห้องนอนได้ครับทำเป็นห้องนอนทำเป็นร้านอาหารหรือจะเอาไปตั้งเป็นรีสอร์ทเนี่ยสำหรับเออเพื่อนๆพี่ๆที่มีเออที่ดินแล้วต้องการเอาไปทำเป็นรีสอร์ทเนี่ยเหมาะเลยส่วนด้านเนี้ยจะเป็นกระจกบานกระทุ้งเนี่ยฮะ เปิดปุ๊บเนี่ยอากาศเข้าเย็นสุดยอดเลย เนี่ยฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้อ่าที่ต่อมาเนี่ยมันจะเป็นฝาปกติตรงท้ายตรงเนี้ยมันจะเป็นฝาปิดเนาะปิดตรงด้านท้ายเนี่ยฮะ ตรงนี้เราก็สามารถเอาเก้าอี้มานั่งได้เนาะชิวๆตรงนี้ด้านนี้เนี่ยนะฮะ นี่ด้านนี้เลย เห็นไหมสวยงาม บังเอิญผ่านมามาเจอพอดีครับเพราะว่ามีเพื่อนๆเอ่อพี่ๆหลายท่านเนาะมีโทรมาหาผมเนาะว่าเออมีบ้านน็อกดาวน์ไหมมีตู้คอนเทนเนอร์ไหมบังเอิญผมผ่านมาพอดีเลยก็เลยขอน้องเขาถ่ายทำอ่าในส่วนของคลิปเนี่ยฮะก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เอ่อลักษณะสองชั้นเนี่ยนะฮะเมื่อกี้นี่ผมถามน้องเขาแล้วราคาอยู่ที่สอง เอ่อตู้หนึ่งเนี่ยอยู่ที่สองแสนห้าเนาะอ่าตู้สีเหลืองเนี่ยฮะอันนี้เป็นตู้ของลูกค้าที่เขาเออสั่งทำมา ทางด้านนี้เนี่ยนะฮะ ชั้นสองนี่ผมคิดว่าเขาน่าจะเอา เอาเป็นเอ่อพวกไม้มาวางที่ชั้นสองเนี่ยฮะแล้วก็มันต้องมีบันไดด้านข้างขึ้นมาด้วยเนี่ยฮะ ดูแล้วทรงเนี่ยมันจะเป็นทรงร้านอาหารเนี่ยฮะทรงลักษณะนี้เนี่ยนะ ส่วนเอ่อสองชั้นตรงนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่แสนครับ ที่ผมถามจากน้องญี่ปุ่นเนี่ยนะอ่าน้องเขาอยู่ข้างล่างนู้น อ่าก็เลยขอน้องถ่ายทำ จักหน่อยแน่อ่าเนี่ยฮะ สวยงามเลย ส่วนเอ่อห้องน้ำ ห้องน้ำเมื่อกี้นี้ผมสอบเอ่อสอบถามน้องญี่ปุ่นเขาแล้วเนาะห้องน้ำเนี่ยอย่างบางท่านก็เอาตรงเนี้ยที่เป็นระเบียงด้านนี้เนี่ยฮะ ต่อทำเป็นห้องน้ำอย่างบางท่านก็เอ่อด้านในเนี่ยก็สามารถทำเป็นห้องน้ำแล้วต่อขึ้นมาได้เลย ก็จะมีพวกชักโครกอ่าแล้วก็มีเอ่อท่อแล้วก็ในส่วนของแอร์ก็จะมีการติดแอร์ไว้ให้เนาะก็ในส่วนของตรงนี้คือเราสามารถคุยกับช่างได้เลยว่าเราต้องการแบบไหนแต่ราคาเริ่มต้นเนี่ย ถ้าในกรณีเป็นตู้ยี่สิบฟุตเนี่ยไม่มีดาดฟ้าเนี่ยนะฮะราคาอยู่ที่แสนแปดฮะราคาเริ่มต้นเนาะ แต่ถ้ามีดาดฟ้าแบบนี้ราคาอยู่ที่สองแสนห้าเนี่ยฮะเมื่อกี้นี้ผมคุยกับน้องญี่ปุ่นเขาแล้ว เนี่ยฮะ นี่ทางด้านนี้ สวยงามเลย นี่ฮะ บ้านตู้คอนเทนเนอร์ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจ อ่าก็ลองยกหูฮะ ลองยกหูต่อรองแล้วก็คุยราคาได้ครับ อ่าเพราะว่าบางทีเรามีงบจำกัดอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ส่วนอ่าระยะทางที่ไม่ไม่ไกลจากตัวเมืองลำพูนเนี่ย เอ่อเห็นน้องเขาบอกว่าเอ่อไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดมันไกล เอ่อมันอาจจะข้ามจังหวัดอาจจะไปลำปางอาจจะไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยเอ่อบางทีด้วยระยะทางที่มันไกลก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างเนี่ยฮะก็ลองยกหูมาคุยเนาะ อ่าโอเคส่วนเบอร์โทรอ่าอีกรอบหนึ่งก่อนปิดคลิปเนาะเบอร์โทรตู้คอนเทนเนอร์เชียงใหม่เนี่ยนะฮะเบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สาม สี่ หก ศูนย์ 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 ห้าครับ หรือจะโทรมาหาน้องญี่ปุ่นก็ได้ฮะซึ่งน้องญี่ปุ่นเนี่ยก็จะดูแลในส่วนของฝ่ายขายเนาะเอ่อเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หก ห้า สี่ ศูนย์ครับผม เนี่ยฮะ อ่าวันนี้ก็เอ่อได้เอา คลิปบ้านตู้คอนเทนเนอร์สวยๆมาฝากเนาะเพราะว่าเอ่อมีเพื่อนๆถามมานานแล้วแล้วผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสแต่วันนี้ก็คือบังเอิญ อ่าผมอ่ามาทำธุระ อ่าที่ศูนย์อีซูซุพอดีแล้วก็ได้ผ่านอ่าเส้นทาง อ่าเส้นนี้พอดีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเอ่อแยกเหมืองง่าฮะพอวิ่งเข้ามาก็จะเจอตู้เลยตู้เหลืองเนี่ยฮะวิ่งเข้ามาเนี่ยนะแล้วพอเส้นนี้ก็จะวิ่งเข้าในตัวเมือง อ่าลำพูนเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก่าเนี่ยฮะ สวยงามเลย นี่ก็เป็นบันไดเนาะ ทางลง อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะหาบ้านสวยๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เอ่อโทรมาสอบถามไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ดินเนี่ยก็มีหลายท่านโทรมาอย่างบางทีเนี่ยคือด้วยระยะทางที่มันไกลอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้อ่าผมก็มีแจ้งไปว่าอ่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆสนใจที่จะลงคลิปในช่องหน้าวัดเนี่ยนะฮะก็ให้เจ้าของถ่ายภาพแนวนอนเดี๋ยวผมก็จะอัดเสียงลงไปก็ถือว่าช่วยกันไปโอเคนะครับสวัสดีครับผม